2564
เก็บนะ
พอสอ
2
โอ้ยลืมบอกไม่น่าบอกเลย หมุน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 
YimYam TV
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยเตรียมกิจกรรมสนุกสนุกมาให้หนูยิ้มหนูแย้มช่วยให้หนูยิ้มหนูแย้มตื่นตัวอีกแล้วนะคะจากง่วงนอนอะไรหนูยิ้มหนูแย้มกลายเป็น อย่างนี้เลยนะคะ ชื่อว่าตัวเลขทิศทางนี่เลยค่ะ แม่ปุ๋ยนะคะจะมีตัวเลขสติกเกอร์ที่ติดตรงพื้นแล้วนะคะติดบิดชิดนะติดแบบแน่นมากเลยนะคะมีตัวเลข1 2 3 4 5 ถึง 6 นะคะ
แต่เรียงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เรียงสลับกันนะซึ่งของหนูยิ้มกับหนูแย้มก็มีค่ะของหนูยิ้มหนูแย้ม
อ่ะ อ๋อมีคนละหนึ่งชุด
ใช่ค่ะเหมือนกันเลย
อ่ะ
ใช่ค่ะวิธีการเล่นนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกหนูยิ้มหนูแย้มยืนขึ้นตรงกลุ่มของตัวเองเลยเตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ
แล้วจะทำยังไงนะ
กิจกรรมที่1นะคะให้หนูยิ้มหนูแย้มกระโดดตัวเลขตามลำดับค่ะนับเลยนะคะ1 2 3
1 2 3 4 5 6
อ๋อ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ของหนูยิ้ม1
1 2 3 4 5 6
เมื่อกี้ดูเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มจะรีบเกินไปเลยอาจทำให้ผิดพลาดได้ เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มกระโดดตัวเลขเรียง1 2 3 4 5 6 หลังจากที่แม่ปุ๋ยกดกระดิ่งเรียบร้อยทีละเลขนะ
สองครั้งเหรอคะ
อ๋อ
เตรียมตัวนะ
ติ้งก็คือกระโดดเลขหนึ่ง
ใช่ค่ะเตรียมตัวนะ
ติ้งอีกทีนึงก็กดเลขสอง
ฟังนะ
หนึ่งหนึ่งสองเริ่ม
เจอกัน
ขออีกรอบขออีกรอบ
ยังเตรียมตัวนะ เย้ ต่อไปนะให้กระโดดเลขคู่ อ้าว
เลขคู่มีอะไรบ้าง
เลขคู่มีอะไรบ้างเด็กๆบอก
2 4 6 8 2 4 6 8 10
เตรียมตัวนะเลขคู่ดูนะว่าหนูยิ้มหนูแย้มจะกระโดดถูกหรือเปล่านะคะเตรียมตัวนะ ถูกต้องต่อไปเลขคู่แล้วก็ต้องเป็นเลขคี่บ้าง
1 3 5
เลขคี่มีอะไรบ้างนะเตรียมตัวนะ
ดูเลขอ ต้องทำแบบเร็วๆ
อ่
ถูกต้อง
เรียงกัน
า
กิจกรรมต่อไปนะคะให้หนูยิ้มกับหนูแย้มนะทีละคนนะคะจับตัวเลขขึ้นมา4เลข แล้วเรียงครั้งแรก ให้กระโดด และครั้งที่สองแม่ปุ๋ยจะเก็บตัวเลขแล้วก็ให้กระโดด
โอเค
จำดีๆนะใครก่อนดี
แย้มค่ะ
โอเคหนูแย้มค่ะหนูแย้มวางเลยนะวางตรงนี้เลยนะ อันแรกแค่หนึ่งให้หนึ่งเลขเท่านั้นหนึ่ง เลข 5นะนั่งดีๆนะคะ5อันที่สอง
ห้า เก้า
ไม่มี 9
ไม่มี 9 6
ห้าหก
5 6
สาม
อ้าว 3เลขสุดท้าย
ห้าหกสามแล้วก็ สี่ห้าหกสามสี่มันไม่ต้องการตัวเลข
อ่ะหนึ่งสองเริ่ม
ถูกต้องเก็บแล้วนะ
อ่ะเก็บ
เก็บนะเก็บแล้วนะ
เอาละ
เอานะ
จะจำได้ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หนึ่ง หมุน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  อ้าว
ให้ลืมให้ลืมให้ลืม
อ้าวกระโดดอีกทีหนึ่งหนึ่งสองเริ่ม
อ้าว ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
เฮ้ย มันมีติ๊กแท็กเลยนะไปรู้ตัวเองน่ะ
แล้วยังไงหรอ
ห้าหกสามสี่
หนูแย้มจำเป็นภาพ นะอ่ะขอนี้หนูยิ้ม
หนูยิ้มบ้างค่ะ
อ่ะหนูยิ้มเลือกมาสี่สี่
ยังจำเลขดิคะ
พี่แทนนะเยี่ยม
เพราะมันเป็นเลขง่ายๆอ่ะห้าหก
อะค่ะเฮ้ยหนูยิ้ม5อีกแล้ว
ห้า สี
4
่
2 1อ้าว
อ่ะยืน
ห้าสี่ สาม
เก็บ
เอาจำได้หรือเปล่า
หมุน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 
หมุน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 
เอา
เริ่ม
ห้าสี่ สองหนึ่ง
ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
ต่อไปนะมีทั้งหมด6เลขนะคะให้เด็กๆจับวางทั้ง6เลขเลยค่ะโดยที่ให้ดูเฉยๆแล้วก็เก็บเลย
อ่าฮะ โอ้โห หนูแย้มเลี้ยง เปิดเลยแม่ปุ๋ยช่วยเลยค่ะ จะได้เร็ว
อ้าวเอานะ
เดี๋ยวจำพร้อมหนูแย้มเลยนะ
หยิบมาเลย จำมานะช่วยพี่ยิ้มพี่แย้มหน่อยนะ
ห้าหก
ช่วยพี่ยิ้มพี่แย้มหน่อย
สี่
เอา
สองสามหนึ่งห้าหกสี่สองสามหนึ่งพ่อ
เอาเลย อ่ะ
หมุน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 
หมุน
โอเค
ห้าหกสี่สามสองหนึ่งค่ะ
อ่ะหนูยิ้ม
ถ้าถูกได้
จะชอบ
6เริ่มตรงนี้ค่ะเริ่มตรงนี้
สี่
4
คนรอบชอบเลขหกสี่สอง
2
หกสี่สอง
แย้ปล่อยเขาปล่อยเขาให้เขาจำเอง
สาม หนึ่ง ห้า
พูดทวนอีกครั้งหนึ่งชัดเจนชัดเจน
อ่ะหนูยิ้มหนูยิ้มยืนยืนยืน
หกสี่สองสามหนึ่งห้าหกสี่สองสามหนึ่งห้า
เริ่มเลย
อ่ะกระโดดเริ่ม
6
ดังๆ
4 2 3
สามเลย
3
1 5
ถูกต้อง เฮ้ยอย่างนี้สนุกนะ
ตามมามี่แล้วค่ะตามมามี่แล้วค่ะ
อ๋อโอ้โหตามมามี่ตาแม่ปุ๋ยด้วยเหรอ
อ่ะแม่ปุ๋ยเอาเลี้ยงให้หนูยิ้มแย้มให้หนูยิ้มแย้มเลี้ยง
เย้
ให้ยิ้มแย้มช่วยเลี้ยงอ่ะมา
แม่ปุ๋ยเลย อ่ะช่วยกัน
โอเค
เอา
พร้อมยังพร้อมยัง
เร็วเร็วเร็วเอายากๆ อ่ะแม่ปุ๋ยดูหนึ่ง เดี๋ยวเร็วหนึ่งสอง เอาเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเอาเริ่ม เอาแม่ปุ๋ยทดสอบดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 5 6 4 2 3 1 2 2เอาเริ่ม เร็วเร็วเร็ว
6 3 4 5 1 2
ถูกเหรอ
ไม่ถูกหรือ
ผิดแม่ปุ๋ยทำผิด มันต้องเป็น6 1 4 3 5 2
แม่ปุ๋ยอีกทีหนึ่ง
สนุก
อีกทีแม่ปุ๋ยขอแก้ตัวอีกหนึ่งทีนะคะ
อ่ะหนูยิ้มหนูยิ้มจำแล้วเร็วเร็วอ่ะแม่ปุ๋ยนับ1 3 1 2เริ่ม
5 1 3
1 2 3รวบ เอา หนูยิ้มหนูแย้มถอยเร็ว เอาเริ่ม
เดี๋ยวก่อนนะ
เริ่ม
2 6 4 5 1 3
2 6 4 5 1 3
เย้ถูกต้อง
ต่อไปนะคะจะให้หนูยิ้มหนูแย้มจับเลขมา4เลขเหมือนกันนะคะ แล้วก็กระโดดตามตัวเลขที่ได้หรือไขว้ขาก็ได้นะคะแต่จะมีเสียงรบกวนคือเพลงนั่นเอง
ว้าวยากขึ้นอีก
หนูยิ้มเลือกเลย4เลขค่ะ
สี่เลข
อะไรคะ
1
1ตรงนี้นะ
อย่าบอกว่าได้1 2 3 4นะ
3 2
2อีกแผ่นหนึ่งอีกแผ่นหนึ่ง
5 1 3 2 5
นะ
เอ้ย
เตรียมตัวนะ
เดี๋ยว
1 3 2
อ่ะโดดธรรมดาก่อนแต่ยังไม่มีเสียงรบกวน
1
อ้าว
3
เตรียมตัวนะ
1 3 2 5
ไอ้ที่
ตามจังหวะตามจังหวะ
K L M N
อ่ะ อยู่ตรงกลางลูก
1 3 2 5 1 3 2 5 1 3 2
สองเท้าได้ไหมสองเท้าได้ไหม
สองเท้าค่ะสองเท้าเต็มๆเลย
1 3 2 5 1 3 2 5 1 3 2 5
ตรง อุ้ยเมื่อกี้หกเมื่อกี้หก
โอ โอเค ตามหนูแย้ม ได้เลขอะไร
สองก่อนสองก่อน
5 6
ค่ะ
เอาพัดลมมาเปิด 2 5 6 4
นะเตรียม
เบอร์ใคร
ปิดเลยปิด
ตัว
อ่ะเบอร์ใครอ่ะยังเหมือนคุ้นๆ2564
เลย
เก็บนะ
พศอ่ะ
2
โอ้ยลืมบอกไม่น่าบอกเลย
เฮ้ย ว้าวอย่าบอกสิ
เบอร์ 2อะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยวยังไม่รู้จักเริ่ม
เก็บ
โอเค
เตรียมตัวนะ ตาม
B C D E F G H I J K L M N O P
อ่ะ
Q R S
ไม่ใช่ เอาดีๆเอา
เอา
Q
เอาเร็ว
ได้เอาให้แก้ตัว
R V
เอา
W X Y and Z.
ถูกต้องเอาไปเลยยาวๆเลย
ไอ้ยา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  ไอ้ยา
เป็นจังหวะเห็นไหม
เออเออ เออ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 เย้ พ่อบอมว่ามันสามารถทำอีกแบบหนึ่งได้ด้วยนะคือให้แม่ปุ๋ยทำตัวเลข4ตัวและให้หนูแย้มเรียนแบบสมมุติว่าแม่ปุ๋ยทำ4ตัว1 2 เริ่ม
ดูนะดูนะ
เริ่ม
5 6 4 3 5 6 4 3
เอาดีนะ เวลาสุดท้ายแล้วต้องมาพักขาที่ตรงนี้นะ
4เบอร์ 1 2เริ่ม
เอานะ
เริ่ม
1
ใช้ขาเดียวนะ
1 1 2
ไม่ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
3 6
ถูกเอาแม่ปุ๋ยก็ต้องตรวจด้วยสิแม่ปุ๋ยตรวจสิ
เฮ้ยถูก แล้วถูกแล้วอ่ะต่อไปให้หนูยิ้ม หรือให้ใครสลับกันอ่ะหนูแย้ม เฮ้ย
เริ่มเร็ว
ถูกไหม
3 1 2 5 3 1 5 2
ผิด 3 1 5 2
ถูกแล้วอ้าวหนูยิ้มมา
3 1 5 2
โอ้โห
ตามหนูยิ้มบ้าง
กิ๊ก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 
อะไร5 6 3ถูกไหม
5
5 6 3 2ถูกต้องอ้าว
นี่ไง 5 6 3 ช่อง
นะ
ว้า
แบบนี้เนาะสามารถเล่นได้เลยหลายอย่างเนาะ
ว สำหรับกิจกรรมนี้นะคะคือสามารถพลิกแพลงเล่นได้หลายแบบนะคะใช่ค่ะสำหรับเด็กๆนะคะก็ใช้เป็นสีหรือเป็นรูปทรงเอาก็ได้นะ
อ่าฮะ
หรืออะไรก็ได้นะ
คะ
คุณครูที่โรงเรียนสามารถไปทำแบบนี้นะติดไว้ที่โรงเรียนอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ น้องๆคนไหนนะคะที่เล่นต้องใช้แผ่นแปะที่ยึดกับพื้นให้แน่นนะคะไม่ใช้กระดาษวางเฉยๆเพราะถ้าเราใช้กระดาษวางเฉยๆเราเวลาเราเหยียบแล้วมันจะลื่นได้นะคะแล้วก็เราจะไม่สวมถุงเท้าเล่นนะคะเพราะอาจจะลื่นได้เราต้องใช้เท้าเปล่าเล่นนะคะ
ต้องเป็นสติกเกอร์แนะนำให้เป็นสติกเกอร์น่าจะดี
ใช่ค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวเราไปเล่นกันต่อนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย